การตีความรอยสัก ลิซ่า BLACKPINK เคลียร์ปมเรื่องรอยสักเฉลยแล้วที่แท้เป็นรูปอะไรกันแน่รับเศร้านิดหน่อยหลังโดนแฟนๆเข้าใจผิดไปทั่วโลก ทำเอาบลิงฮือฮาอยู่ไม่น้อยหลังจากที่นักร้องซูเปอร์สตาร์ลิซ่า BLACKPINK หรือลิซ่าลลิสามโนบาลได้ถ่ายแบบลงปกนิตยสารชื่อดังและมีคนตาดีแอบเห็นลิซ่ามีรอยสักอยู่ที่ด้านหลังซึ่งแฟนๆคาดว่ารอยสักลิซ่าเป็นลายดอกเอเดนไวเอเดไวส์ซึ่งเป็นดอกไม้ที่ลิซ่าชอบความหมายดี และไม่นานมานี้ก็มีคนสังเกตเห็นอีกว่าลิซ่าไปสักเพิ่มมาอีกบริเวณท้องแขนแต่งานนี้หลายคนต่างสงสัยว่ารอยสักนี้เป็นรูปอะไรกันแน่เพราะมองไม่ออกแถมเส้นยังดูยุ่งๆจนบางคนแซวว่าหรือจะเป็นรูปยุงตัวใหญ่ ล่าสุด 7 มิถุนายน 2566 มีการเปิดเผยจากแฟนคลับรายหนึ่งที่ได้พูดคุยกับลิซ่าเป็นการส่วนตัวหลังไปรอรับเธอที่สนามบินเกี่ยวกับเรื่องรอยสักใหม่นี้ซึ่งแท้จริงรอยสักดังกล่าวเป็นรูปของแฟร่หรือภูตนางฟ้า ซึ่งแฟนคลับรายนี้ยังเผยความรู้สึกของลิซ่าอีกว่าเธอมีรอยสักนางฟ้า แต่เมื่อเธอโชว์รอยสักให้ทุกคนเห็นใครๆก็บอกว่ามันดูเหมือนยุง เธอเลยเศร้านิดหน่อย เธอบอกว่ามันเป็นแฟร่นะ